ช่วงนี้สนับสนุนโดยยางนิโต้ NT830 นุ่ม เงียบ แรงเหนือใคร
'Cause while you decide, I'm stuck here suffocating. You can't find the time. My bleeding heart won't make it. 'Cause I don't have the time, and I don't have the patience. What do you take me for? Why am I still waiting? I don't have the time. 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 'Cause I don't have the time. I don't have the time. My bleeding heart won't make it.
ท่านผู้ชมครับในช่วง XO Street Racing สัปดาห์นี้นะครับ ก็พาทุกคนเรียกว่าทุกคนคงได้เห็นภาพตอนเปิดหัวช่วงไปแล้ว พาทุกคนมารู้จักกับ Honda Intriga ครับ แต่ว่าตอนเปิดมาเป็นในรุ่นของรุ่นล่าสุด DC5 นั่นเอง เราต้องย้อนกลับไปว่าเขาตำนานของ Intriga มีอะไรกันบ้าง ตั้งแต่รุ่นแรกเขาเรียกรหัสอะไรจนถึงรุ่นล่าสุด DC5 ที่ทุกคนรู้จัก เพราะฉะนั้นต้องสัมภาษณ์คนคนนี้ครับ คนที่รวมกลุ่ม DC5 มาให้เราแล้วก็เป็นกูรูทางด้าน Honda อีกหนึ่งคนในประเทศไทย อยู่ข้างผมแล้วว่าคุณปาล์มนาริตาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่ปาล์มครับ
ครับผม
ขอบคุณมากที่ให้เขาเรียกว่ารวมรถ DC5 มาให้พวกเรา
ครับผม
ได้ถ่ายทำกันที่สนามคลอง
พวกเราก็
5
ดีใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ
ครับผมคราวนี้ต้องถามกันหน่อยผมว่าน้องๆนี่คงอยากจะรู้เรื่องราวของ
ครับ
Intriga
ครับ
แน่นอนทุกคนถ้าเป็นยุคใหม่ๆวัยรุ่นยุคใหม่ก็โผล่มาก็เป็น DC5 แล้วใช่ไหม
ใช่คือใน
ทุกคนก็จะทวินหา
ทุก
DC5 DC5 DC5
ใช่
แต่จริงๆมันมีมากกว่านั้น
จริงๆ ก่อนหน้า DC5 เนี่ยมันเริ่มมาจาก DC1 นะครับ DC1 DC2
DC1 อืม
จริงๆ ก่อน DC2 จะมี DB8 ก่อนด้วย
อืม
นะครับ แล้วถึงค่อยมาเป็น DC5 ในปัจจุบันนะครับ
อืม
เราก็จะเห็นกันว่ามันอย่าง DC2 เนี่ยคนจะรู้จักเยอะเป็น Indica ที่เป็น 2 ประตูนะครับแต่ถ้า
อืม
DB8 เนี่ยจะเป็น Indica ที่เป็น 4 ประตู
อืม
แล้วก็พัฒนาสุดท้ายมาจบที่ตัวปัจจุบันที่เราเห็นแล้วก็ที่วัยรุ่นอยากได้กันเลยก็คือ DC5
DC5
มี 2 ตัวครับ minor change กับไม่ minor change ดูสังเกตง่ายๆไฟหน้าจะเป็นตาหยักกับไฟหน้าที่เป็นตาเรียบ
DC1 ก่อนย้อนกลับไป
ครับ
DC1
ได้
DC1 หน้าตาเป็นยังไง
หน้าตาเขาก็จะเป็นรถ 2 ประตูนะครับ ตอนนั้นยังไม่มีType R ไฟหน้าจะยาว
เหมือนอารมณ์เหมือน DC2 ไหม ตั้งอนุโมทนาสาธุไว้ว่าน้องๆตั้งนึกมโนภาพ DC2 ไว้
ๆ ใช่
แล้วถอยกลับไป
ถูกต้อง
มันก็จะเป็นอารมณ์เดียวกันแต่เหลี่ยมกว่า
เหลี่ยมกว่า แล้วก็กระจกบานหลังเนี่ยจะยาวกว่า เหมือนจะ curve จะยาวๆกว่านิดนึง ตอนนั้นยังไม่สปอร์ตมาก
เหมือน 200
ประมาณนั้น
อารมณ์แบบ200แต่ไม่มีหูช้างสามเหลี่ยม
ไม่มีหูช้างสามเหลี่ยม
อาจจะเป็นเสากลางเหมือน DC2 แต่ว่ากระจกหลังจะใหญ่กว่า
บานใหญ่กว่า
จะเทกว่า
เทกว่า
ตูดจะสั้นกว่า
ตูดก็จะยาวกว่าด้วยเนื่องจากกระจกมัน slope ยาวกว่า จริง ๆ ทุกวันนี้เนี่ย
เหมือนแฮชแบ็กเหมือนพวก liftback งี้ป่ะ
ประมาณนั้น ทุกวันนี้จริง ๆ ถ้าบนถนนที่ใครยังขับรถซิ่งอยู่ก็จะสังเกตเห็นยังมีวิ่งอยู่
ยังมีอยู่
ยังมีอยู่แล้วก็บางคันสามารถ renovate และทำขึ้นมาได้สวยด้วย
ง่ายๆ
ที่อเมริกาฝั่งอเมริกายังฮิตและนิยมอยู่ครับ
ยังฮิตอยู่สำหรับ DC1 เนี่ยนะ
ยังฮิตนิยม สำหรับ DC1
ก็อารมณ์ง่ายๆน้องๆมโนภาพง่ายๆ DC2 เหลี่ยมกว่า ป้อมกว่า ไม่ได้เพรียวเหมือน DC2
ครับ
ถูกไหม
ครับ
ไฟท้ายอารมณ์เดียวกัน ยาวๆ
ใช่
ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนถ้าไปเปรียบเทียบยี่ห้ออื่นก็เหมือนนิสสันไอ S13
ประมาณนั้น
อ่ะอารมณ์แบบนั้นเลย
คือ DC1 กับ D จริง ๆ DC1 เนี่ยมันจะเหมือน DC2 มากกว่าต้องเป็น DA1 ที่ถึงจะเหมือนพวก 200 หรืออะไรพวกนั้นอาจจะยังเหมือนแฮชแบ็กอย่างนั้นนั่นคือ DA1 แต่ DC2 เนี่ยมันจะเป็นรุ่นเกือบจะใหม่ละเกือบจะใหม่ละ
พอเป็น DC2 ปั๊บก็เหลากลึงอะไรต่างๆของ DC1 ให้มันดูเพรียวขึ้นดูบางขึ้น
smooth คมกลมกลืน
เครื่องยนต์เปลี่ยนรหัสไหม
เปลี่ยนรหัสจาก B D DA1 เนี่ยผมไม่แน่ใจเท่าไหร่นะเพราะว่าตอนนั้นยังเป็น B16 หรือ B18 แต่ตอน DC2 เนี่ยมี B18 ฝาดำแล้วก็ในตัว Type R จะเป็น B18 ฝาแดง
ไม่ Type R ฝาดำ
ไม่ Type R ฝาดำ
ถ้า Type R ฝาแดง
ถูกต้อง
DC2 ก็แบ่งแยกไปส่วนใหญ่บ้านเราก็จะเป็นตากลมส่วนใหญ่
ใช่
ที่เอามาแปลงโฉมมาเป็นตัวญี่ปุ่น
ก็จะเป็นไฟตายาว
บ้านเราจะเป็นสเปคอเมริกาสเปคยุโรปกันส่วนใหญ่
ใช่
ใช่ไหมก็จะเป็นไฟตายาวเป็นสเปคญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นบ้านเราก็จะเห็นว่าแปลงร่างเป็น
ใช่
Type R แล้วจะมีสลูป
ใช่
ซึ่งไม่ใช่ ซึ่งญี่ปุ่นจะต้องไม่มีสลูป
Type R ต้องไม่มีสลูปครับ สังเกตง่ายๆรถ Type R ในทุกรุ่นทุกโมเดลจะต้องไม่มีสลูป
ลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนัก
เพราะถ้ามีสลูปคือน้ำหนักเพิ่ม
น้ำหนักเพิ่ม
การขับแข่งขันไม่ได้เพราะโครงสร้างมีช่องว่าง
ถูกต้อง
มันต้องแบบเป็นแผ่นเหล็กแผ่นเดียวกัน
เพื่อลดน้ำหนัก ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็น Type R DC2 แท้ต้องไม่มี
ต้องไม่มีสลูป
เบาะอ่ะถ้าเป็น DC2 ตัวธรรมดาเบาะเป็น Recaro ไหม
เบาะให้เป็นเบาะผ้านะครับ ให้เป็นเบาะผ้าหรือในตัวสตาร์เนี่ยอาจจะเป็นเบาะหนังจะยังไม่ให้ Recaro
ไม่ใช่ Recaro
ไม่ Recaro DC2 Type R ถึงจะให้เบาะ Recaro แล้วก็ DB8 Type R ถึงจะให้ Recaro ครับ
พอเป็น Recaro ปั๊บ DC2 Type R ก็จะมีกี่สี
DC2 Type R มีสีดำ
ดำด้ายแดง
เบาะใช่ไหมครับ เป็นดำด้ายแดงแล้วก็สีแดงได้
แดงดำด้ายแดงที่น้องๆฮิตกันใส่รถ
แล้วก็มีสีแดงด้ายดำใช่
แล้วเหลืองอ่ะ
เหลืองนี่จะอยู่ใน 2,000 สเปค อันนี้พิเศษมาก
อันนี้พิเศษ
เป็นคำถามที่ดีมากพิเศษครับพิเศษตัวนี้เป็นตัวพิเศษเลย
เป็นแตกย่อยจาก Type R เป็น Limited Edition
ถูกต้อง 2,000 สเปครถไม่เยอะที่ญี่ปุ่นไม่เยอะตัวนี้รถไม่เยอะ
มีค่า
โอ้โหมีค่ามาก
แพง
เบาะเป็นสีเหลืองนะครับ หนังที่พวงมาลัยเป็นสีเหลือง หนังที่ตรงถุงเกียร์จะเป็นสีเหลือง
แล้วเบาะหลังสีเหลืองด้วยไหม
เบาะหลังเป็นสีดำครับ
ทุกรุ่นที่พูดมาคือเบาะหลังสีดำหมด
เบาะหลังต้องเป็นสีดำ
เพราะน้องๆบางคนสับสนไง
ครับ
ขับ Honda เพิ่งมาแต่งกันมาเบาะดำด้ายแดงข้างหลังก็ต้องดำด้ายแดงด้วย แดงได้ดำข้างหลังก็ต้องแดงได้ดำด้วยไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ basic ฐานจะต้องเป็นหลังเนี่ยต้องเป็นดำด้ายแดง อันนี้เป็น standard เลย
ข้างหลังก็ดำได้แดงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นได้เปรียบคือถ้าใครเป็นเบาะ
ครับผม
Recaro ดำด้ายแดงก็เข้าเซ็ตกันหมดเลย
ถูกต้อง
แต่ถ้าพอเป็นแดงด้ายดำข้างหลังก็ยังคงเป็นดำด้ายแดงเหมือนเดิม
ดำด้ายแดงอยู่เหมือนเดิม
เพียงแต่ต่างที่เบาะเฉย
ถูกต้องต่างที่เบาะสีเบาะหน้าแผงประตูก็จะเป็นสีเดียวกันหมดก็คือเป็นแผงสีดำในอินดิก้าจะเป็นแผงสีดำทั้งหมด
ๆแล้วก็ 98สเปคก็เป็นอย่างนี้
ก็เป็นอย่างนี้
พอเป็น 2,000 สเปคถึงจะเป็นเหลืองเพิ่มขึ้นมาเฉยๆ
จะเป็นเบาะหน้าที่เป็นสีเหลืองพวงมาลัยจะมีด้ายเหลืองถุงเกียร์จะมีด้ายเหลือง
แพงไหม ถามในกูรูฮอนด้า
เบาะล่ะครับ
ผ่านมือมาเยอะอะ
จริงๆจริง
ดำได้แดงได้ดำสตาร์ท20,000ต้นๆทุกคนรู้อยู่แล้วเก่งๆหากันถูกๆเนี่ยก็หมื่นปลายๆ
ถูกต้อง ครับ
เก่งมากๆก็หมื่นกลางๆ
เบาะ Type R สีเหลืองเนี่ยที่มากับ
ถ้าเป็นเหลืองอะ
DC2 2000 สเปค เป็นเบาะที่ไม่ใช่วันนี้สมมติว่าวันนี้เราพูดตัวเลข 50,000 วันนี้กำ50,000 ไปซื้อมีของเลย ไม่มีนะ
ไม่มี
ราคากลางเนี่ยเมื่อตัวสุดท้ายที่ผมเห็นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 50,000 แต่เมื่อสัก 1-2 ปีที่ผ่านมานะณวันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าไม่ confirm ว่ายังราคานี้ไหม
50,000 เนี่ยแค่คู่เดียวใช่ไหม
คู่เดียวนะ
ไม่มีถุงเกียร์ไม่มี
ไม่มี
มีแค่คู่เดียว 50,000
ไม่มีครับต้อง 50,000เนี่ยต้องมีของเลย
แล้วคนใช้เบาะรุ่นนี้ผมเห็นสังเกตมีเพื่อนใช้อยู่
ครับ
ขับรถไม่ได้นะ
เพราะว่า
กลัวเลอะเพราะมันเลอะง่ายมากทุกคนจะต้องแบบว่ากางเกงต้องสะอาด
อุ้ย ต้องรักษาครับ
ไม่งั้นมันดำขนาดสะอาดสะอาดยังดำเลย
หรือไม่งั้นต้องมีผ้ารองก่อน คนใจแล้วพวกนี้จะต้องมีผ้ารองเบาะก่อนที่เราจะนั่งครับ
เพราะพวกนี้พังแล้วพังเลยนะครับมันเป็นหนังกลับใช่ไหมพวกนี้มัน
เป็น Alcantara
จบแล้วจบเลยยับแล้วยับเลยนะครับ
ใช่ ใช่
พอ DC2 เสร็จปุ๊บ
ครับ
แล้วยังไงต่อเป็น DC3 ไหมเพราะมันมี1แล้วนี่2แล้วนี่ทำไมไม่เป็น DC3
มี DC1 แล้วมี DC2 มี DB8 แล้ว แต่ DC3 ไม่มี
แต่ก่อน
DC4 ก็ไม่มี
ย้อนกลับไปก่อนจะ DC3
ครับ
Intriga DC2 เป็นคำถามที่บางคนเพิ่งเล่นคนที่เล่นแล้วมานานก็คงรู้
ครับ ครับ
คนที่เพิ่งเล่นมี4ประตูด้วยเหรอ
ถูกต้อง แต่ตัวนี้จะไม่ใช้รหัส DC ใช้รหัส DB
DB
แล้วก็เป็นเลข 8 DB8
เหมือน DC2 ทุกอย่างเลยไหมหน้าตาหน้าหลังเหมือนหมด
หน้าคล้ายกัน หลังคล้ายกัน แต่จะเป็นรถที่สังเกตง่ายๆเป็น 4 ประตู คือเราจะเรียกง่ายๆเป็นอินดิก้าตัว 4 ประตู
คือเหมือนหมดอะที่ผมเคยเห็นบนท้องถนนนะแถวปากเกร็ดเคยมีอยู่คันหนึ่ง
ใช่ ใช่
เหมือนหมดเลยขับมองกระจกหลังเนี่ย DC2 เว้ย
DC2 ถ้ามองด้านหน้าตรงก็จะเป็น
พอแซงปุ๊บ
DC2
พอมองตูดก็เป็น DC2 นะ
ครับ
พอแซงปุ๊บเฮ้ย
ทำไมมี 4 ประตู
เอาซีวิกมาแปลงหรือเปล่า
มีครับ ตัวนี้มีเพียงแต่ว่าเราอาจจะรู้จักกันน้อยนิดนึงนะครับ รหัส body ตัวนี้เราจะเรียก DB8
DB8
ใช่ครับมีอยู่จริง
แต่ว่าเครื่องยนต์อ่ะเป็น Type R ไหมไม่มี
มีครับ มีตัวนี้ก็มีทั้งเหมือน DC2 เลย ก็คือจะมีตัวที่เป็นสเปครถบ้าน แล้วก็สเปครถที่เป็นรถ Type R ถ้าสเปครถบ้านก็จะเป็น B18 ฝาดำ ถ้าเป็น Type R ก็จะเป็น B18 ฝาแดง
สี่ประตูมี Type R ด้วยเหรอ
มีครับ
เฮ้ยแจ่มอ่ะ
มีครับ
แล้วมี 2,000 สเปคเหมือนเขาไหม อันนี้ไม่น่ามีนะ
ตัวนี้
ไม่น่ามีนะ
ไม่ confirm แต่คิดว่าไม่น่ามีไม่น่ามี
เพราะ material detail ข้างในมันเยอะมาก ถ้าเป็นเหลืองมันคงอลังการไปหมดละ
น่าจะเป็นอย่างนั้น
ใช่ไหม
น่าจะเป็นอย่างนั้น
อ่ะข้ามไป พอ DC2 DC3 DC4 ทำไมไม่มี
ครับ DC3 DC4 ไม่มีไม่แน่ใจว่าทำไม Honda ถึงไม่ทำ Honda ข้ามจากจบ
อืม
DC2 กับ DB8 เนี่ยจบใน gen นั้นเนี่ยจะข้ามมาในปี 2001 ก็จะเป็น Integra DC5
อืม
เปลี่ยนรหัสขึ้นมาเลยจาก DC2 DB8 กลายมาเป็น Integra DC5 ในปี 2001
2001 คริสต์ศักราชที่ 2001 เปลี่ยนโฉม
ครับ
renovate ทั้งหมด
body เปลี่ยนนะครับคัสซีเปลี่ยน
อืม
เครื่องเปลี่ยน ระบบช่วงล่างเปลี่ยน
อ่ะหนึ่ง D ผมเรียกง่ายๆ DC1 DC2 มันยังคงเป็นรูปลักษณ์ใกล้เคียงกัน
ครับ รหัสเครื่องเป็น B เหมือนกัน
รูปลักษณ์มองภายนอกอาจจะแบบต่างกันนิดหน่อย แต่ว่าการวางไฟ การวาง detail ลวดลายต่างๆ ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกัน
พอเป็นปี 2001 DC5 renovate หมดเลย
ครับ
ไม่มีอะไรที่เป็นเค้าโครงเดิมเลย
เปลี่ยน
สำหรับ D Integra ถูกไหม เพราะมันไม่ได้ใช้การวางไฟเหมือนเดิม
ไม่ได้ใช้แพลตฟอร์มเดิมเลย เครื่องก็ไม่ใช่รหัสเดิมเลย ตัวช่วงล่างก็เปลี่ยน pattern เปลี่ยนระบบหมดเลย เปลี่ยนหมดเลย
ตัวนี้มันพัฒนาอะไรเจ๋งกว่าพวก DC2 บ้างครับ DC5
พัฒนาอะไรสิ่งสามอย่าง
อืม
ง่ายๆนะครับ body เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนทั้ง
อืม
body เลยนะครับเป็น
อวบขึ้น
model change เลย จะไม่ใช่
อืม
minor change เหมือนที่ผ่านมาจะเป็น
อืม
model change
อืม
อวบขึ้นใหญ่ขึ้นน้ำหนักมากขึ้นนะครับ
อืม
ช่วงล่างเปลี่ยนจากระบบ ปีกนกเป็น MacPherson strut
อืม อืม
นะครับสามที่คนจะพูดถึงเลยแล้วทุกวันนี้วัยรุ่นอยากได้มาวางในรถกันก็คือ
อืม
เครื่องเปลี่ยนจากบล็อก B เป็นบล็อก K ใน ตัว
B series เป็น K series แล้ว
เป็น K Series ในตัวนี้ใน Integra DC5 นะครับ
อืมอืม
เป็น K Series ซึ่งจะมีความจุ 2,000 cc
อืม
เกียร์จะเป็น 6 speed
อืม
จาก B ที่1,600 กับ 1,800 เนี่ย
อืม
5 speed ตัวนี้จะเป็น 2,000 cc 6 speed
อืม
ครับ
ขยายความจุขึ้นไปเลยเปลี่ยนหมดทุกอย่าง
ใช่แล้วเกียร์ เปลี่ยนหมดทุกอย่างช่วง
ไม่สามารถนำอะไรเก่ามาใช้กับรุ่นนี้ได้เลย ไม่มีอะไรใช้กันได้
บางส่วนใช้ไม่ได้ ถ้าจะใช้ต้องใช้เต็มส่วน
อืม
ต้องอย่างเช่นเครื่องทั้งเครื่องยกออกแล้วเอา K มาใส่อะไรเงี้ย
อันนี้ได้ อันนี้ได้
อย่างเงี้ยได้แต่ถ้าจะใช้ร่วมกันเนี่ยไม่ได้เลยเพราะว่ารหัสเครื่องไม่ได้เลย
อันนี้ได้ ไม่ได้ไม่ได้เลย เพราะเปลี่ยนไปหมดเลย
รหัส body ก็ไม่ได้เลย ช่วงล่างใช้กันไม่ได้
ผมมองว่าพี่ปาล์มคงผ่าน DC2 ผ่านอะไรมาเยอะแล้ว feeling การขับแตกต่างกันไหมครับ
ทุกวันนี้ผมใช้ Integra DC5 อยู่นะแต่ใจผมยังรักรถที่เป็นช่วงล่างที่เป็นเขาเรียกปีกนกอยู่ก็คือ DC2
อืม อืม อืม
เป็นรถที่ช่วงล่างผมยังชอบช่วงล่างที่ดี
ถ้าติดเปรียบเทียบกันเลย เปรียบเทียบกับ DC2
ครับ
เอาเราคิดนะ DC1 เราไม่เปรียบเทียบ
อ่า
DC2 กับ DC5 เท่าที่พี่เคยขับมาเนี่ย
ครับ
ข้อดีข้อเสียมันต่างกันยังไงสองคันนี้ มันมีอะไรที่
ดี
DC2 ดีกว่า DC5 DC5 มีอะไรดีกว่า DC2
ขอพูดข้อดีก่อนแล้วกันเนาะ
อ่า
DC5 หล่อครับ DC5 ได้หล่อ
ขับหล่อกว่า
DC5 ได้หล่อกว่า
ดูเลยว่าเป็นสปอร์ตจริงๆ ไม่ใช่สปอร์ตต้องแก๊งเราพูดอย่างนี้นะ เพราะถ้าเป็นคนวัยรุ่นมองทั่วไปเมื่อก่อนไม่มีใครรู้จักอินทิก้า
ใช่
จะมองว่ารถอะไรอ่ะ
เป็นรถ Prelude หรือเปล่าเป็น Prelude ทำเอ้ยทำไม
เออ อะไรอ่ะ
Prelude แต่งสวยจังเลย
อ่า
คนเข้าใจผิดก็มี
อ่า ภายในไม่ใช่แบบ โอ้โห เหมือนซีวิกแล้วอะแบบ
ครับ
ภายใน
เบาะเป็น Type R พวงมาลัยจะเป็นโมโม่
อืมอืม
พรมพื้นแดงแผงข้างแดง DC5 จะได้เรื่องรูปลักษณ์ที่
อืม อืม
ที่มากับคือตอนนั้นเนี่ยจากปี 2000 มาเป็น 2001 เนี่ยเราจะจำได้ตอนนั้นจะเป็นยุคที่เป็นเขาเรียก Y2K หรือปี 2000 นะครับ ซึ่งเขาก็จะพัฒนาในเรื่องของรูปลักษณ์เนี่ยให้สวยขึ้น
อืม
ดูดีขึ้น
อืม
นั่นคือสิ่งที่ DC5 ได้เป็นข้อเด่น
อืม
เครื่องก็พัฒนาจากบล็อก B เป็นบล็อก K
อืม
หันคอ ID จากด้านในมาอยู่ด้านนอก
Reverse อืม
reverse แล้วนะครับ
อืม
ระบบเบรกที่ให้มาเนี่ย จากที่เมื่อก่อนให้ระบบเบรกเดิมที่เป็นไซส์ใหญ่ก็เปลี่ยนมาให้Brembo
ที่ดีที่สุดเป็น performance brake เลย
ให้เบรกจากสำนักแต่งซิ่งมาเลยนะครับ
อืม อืม
นั่นคือสิ่งที่ DC5 ต่างกับ DC2
อืม
นะครับ
แล้วสิ่งที่ DC2 ดีกว่า DC5 อ่ะ
ชัดเจนเลยที่ผมชี้ได้ชัดเจนแล้วผมว่าในหลายคนที่ใช้อยู่และเคยสัมผัสทั้งสองตัวเนี้ย
อืม อืม
ระบบช่วงล่าง ระบบช่วงล่าง DC2 เป็นช่วงล่างที่ดีและนิ่ง ในปี 1996 ถึงปี 2000 เนี่ย มีคนบอกว่า DC2 เป็นรถขับหน้าที่ช่วงล่างดีอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับทั้งๆที่เป็นรถญี่ปุ่น
อืม
เป็นรถขับหน้าที่ช่วงล่างดีอันดับต้นๆของโลก
อืม แน่นอนแหละเพราะว่ามันเป็นรถที่ไม่ว่าจะการแข่งขันทั่วโลก ก็ต้องหนีไม่พ้น Honda อยู่แล้ว
ใช่
แล้วหนีไม่พ้นแน่นอน Civic
Civic
Integra
Integra
ถ้าแข่งในรุ่นเล็ก Super 1,600ก็ต้องเป็น Civic
ก็จะเป็น Civic
ไอ้ถ้าเป็นรุ่น Open ใน circuit สมัยก่อนก็ต้องเป็น Integra
ใช่
ซึ่งช่วงล่างต้องยอมรับเขาจริงๆว่า มันถ้าใครเคยขับ
DC2 ทำได้ดี
Honda เนี่ยไม่ต้อง Integra หรอกใครเคยขับ
ครับ
Honda EG ก็จะรู้ว่า CG มันต่ำมากอ่ะ
ใช่
คือรถไม่ต้องโหลดนะ ออกป้ายแดงสามประตูเปิดประตูรถเนี่ยลงจากรถมันพื้นมันอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ
ถูกต้อง
คือแล้วถ้ายิ่งไปแต่งซิ่งไม่ต้องคุยเลยว่า CG มันต่ำขนาดไหน DC2 ก็อารมณ์เดียวกัน
ถูกต้องแล้วก็
แต่พอเป็น DC5 มันไม่ใช่แล้ว มันจะเริ่มเหมือนรถปกติขึ้นมาละ
ด้วยแล้วก็ตอนนั้นเนี่ย Honda คิดที่จะเปลี่ยนระบบช่วงล่างจากปีกนกเป็น MacPherson Strut เนี่ยซึ่งเขาก็พยายามที่จะพัฒนาตรงนั้นนะครับ
อืม อืม
ซึ่งก็จะมาจบใน body ถ้าทุกวันนี้เลยก็คือ body Civic FD2
อืม
ตัวนั้นจะเป็นตัวที่พัฒนาระบบช่วงล่าง แล้วก็เครื่องจาก DC5 มาเรียบร้อยแล้ว
อืม
ซึ่งก็จะดีแล้ว
อืม
นะครับ จะแก้ไขจุดอ่อนของเรื่องที่พบใน DC5 มาทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว
ไปจบที่ DC2 ที่เป็น Type R นะ
FD2
FD2 ที่เป็น Type R ก็คือจบตรงนี้แล้ว
ใช่ ใช่
ไม่มีต่อแล้ว
ไม่มีต่อแล้ว DC5 เนี่ยก็จบแค่รหัส DC5 ซึ่งหลังจาก DC5 เนี่ยก็ Honda ไม่พัฒนา Integra อีกแล้ว ปิดลาย
ปิดรายการผลิต แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มี Integra ต่อไปนะ
อันนี้เรายังไม่รู้ อันนี้เป็นเรื่องของอนาคต
ต้องรอเขาต้องรอเขาเพราะ
ใช่
การทำรถที่ญี่ปุ่นจะเป็นแบบนี้
ใช่
สนอง need อ่ะ คือ need ต้องเยอะๆ เขาถึงจะเปิดแล้วทำต่อ
ถ้ามีความต้องการมีการเรียกร้องของตลาดเขาจะทำ
อ่าอ่า
เหมือนอย่างตอนนี้ Body Civic FD2 ที่เลิกปิดสายการผลิตเนี่ย
อืม
ก็เหมือนกัน
อืม
นะครับ ก็เหมือนกันเขาก็ปิดสายการผลิตไปแล้ว
อืม
ครับ
ทั้งหมดตรงนี้ คนที่ขับ Integra คงได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่พูดถึงเรื่องการแต่งนะการแต่ง
ครับ
Integra DC5 เดิมๆ
ครับ
จะแต่งเป็นของแต่งชุดแต่งเครื่องยนต์อะไรต่างๆ ก็รับชมทางภาพที่เราถ่ายทำกันไว้
ใช่ ใช่
ใครชอบชุดแต่งแบบไหนสำนักไหนก็ว่ากันไป
ใช่
ตรงนี้ก็จัดกันไปเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบคันนี้ รถหล่อพอสมควรแต่หล่อ <laughs> รู้สึกว่ารถจะหล่อกว่าคนแล้วนะเนี่ย
อุ้ย
อิงวัน
อิงวันครับอิงวัน
ล้อ TE
ล้อ TE
เบาะเป็น Wildcat
เบาะเป็น Wildcat
ไม่ธรรมดาเห็นไหมเขาก็แต่งไปเรื่อยรถพวกนี้คือมันดู
คือจริงๆในกลุ่มของเราเนี่ยใน
อืม
DC5 Thailand เนี่ยนะครับเราก็จะมีการแต่งในหลาย
อืม
ๆ แบบนะครับ
อืม
เพราะว่าเรารวม DC5 มาอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วแหละนะครับ
อืม
แล้วก็จำนวนก็มากขึ้นนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในการตกแต่งเนี่ยก็จะจริง ๆ ก็อิงตาม JDM เป็นหลักนะครับก็จะมี
อืมอืม
Mugen นะครับจากที่เราเห็นในภาพแล้วก็จะมี Mugen มี
อืม สปูน
Spoon JS Racing
JA Racing
นะครับอิงพัทวัน
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริง ๆ ยังมี c v อีกหนึ่งคันเพียงแต่ว่าวันนั้น เพื่อนสมาชิกเราอาจจะไม่สะดวกที่จะมา
ไม่พร้อมไม่พร้อมไม่พร้อม
แต่จริง ๆ เนี่ย ในสำนักแต่งที่ได้รับความนิยมเนี่ย บ้านเราแต่งกันแล้วทุกคัน
อืม
มีกันทุกสำนักแล้วอยู่ที่บ้านเราได้เห็นแล้ว
ทุกสำนัก อืม
ได้เห็นแล้ว
เยอะกว่าที่ญี่ปุ่นแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ขับ Intriga อยู่อยากจะเข้าสังกัดต้องติดต่อทางไหนเนี่ย
เข้ามา Facebook ครับ พวกเราจะรวมกลุ่มกันไว้ที่ Facebook เป็น DC5 Thailand นะครับ
อืม อืม
แต่ว่าพอดีกลุ่มเราเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เป็น close group
อ่า
ก็คือต้องมีการแนะนำจากเพื่อนสมาชิกเข้ามานะครับ
อ่า อ่า
แต่ว่าก็แจ้งความจำนงได้
ไม่ยากไม่ยากไม่ยากส่ง
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
message เข้าไปอย่างนั้นก็ได้
ได้
หรือว่าเจอใครที่ขับ Intriga อย่างเจอพี่ปาล์มอย่างเงี้ย
ครับบอกกันเลย
ก็ติดต่อพี่ปาล์มแล้วก็แนะนำเข้าไปแล้วก็ไปจอยกันในกลุ่ม
ได้
DC5 เพราะฉะนั้นใครมี Honda DC5 ในของตัวเองมาจอยกันได้
ได้
DC2 ได้ไหม
ได้ได้ครับได้ครับ
ขอให้เป็น Intriga
ขอให้เป็น Intriga
เข้ามาคุยกันเข้ามาจอยกันแล้วเราจะสร้างตำนาน
ใช่
Intriga ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ใช่
แล้วพอรวมได้เมื่อไหร่โทรบอกผมนะ
เพราะว่า
DC1 DC2 DC5 ผมจะรวมหมดเลยในกลุ่มของคุณ
จะรวมเป็น Intriga เลยนะครับ
แล้วรวมเป็นฝูงใหญ่ๆแล้วถ่ายทำให้ทุกคนได้ดูความอลังการไปเลยว่ามันเยอะขนาดไหนสำหรับ Intriga บ้านเรา
เป็น new project ที่น่าสนใจมาก
ได้วันนี้ขอบคุณพี่ปามากนะครับที่ให้ความรู้เรื่อง DC5 เดี๋ยวคราวหน้ารบกวนอีกในด้านของ Honda นะ
ได้ครับไม่มีปัญหาขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
Let it come and let it be. Let it come and let it be. Let it come and let it be. Let it come and let it come and They both see the tracks. No, they won't go back. No, they've got a mind track. No, it's all a mystery. Let it come and let it be.